ในทุกภารกิจของแนวหน้า มักจะมีหัวใจของแนวหลัง คอยสนับสนุนอย่างเข้มแข็งและมั่นคง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมรมภริยากองเรือยุทธการ ในฐานะแกนหลักของการขับเคลื่อนกิจกรรม เพื่อคุณภาพชีวิตครอบครัวกำลังพล ได้ร่วมแรง ร่วมใจ จัดกิจกรรมหลากหลาย เพื่อดูแล พัฒนาและเสริมสร้างความมั่นคงให้กับผู้ที่อยู่แนวหน้า เพราะเราเชื่อว่า พลังของแนวหลังคือหัวใจสำคัญที่จะส่งต่อกำลังใจให้แนวหน้า ก้าวไปอย่างมั่นคงและเต็มกำลัง ด้านการส่งเสริมอาชีพ เมื่อเศรษฐกิจครัวเรือนมั่นคง ครอบครัวก็เข้มแข็ง กิจกรรมการประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์และพวงหรีด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สานต่อจากโครงการเมื่อยามประดู่บาน ชมรมภริยากองเรือยุทธการ จึงเปิดการอบรมฝึกทักษะงานฝีมือ เพื่อให้แม่บ้านสามารถนำความสามารถไปต่อยอด สร้างรายได้เสริมอย่างยั่งยืน เพิ่มศักยภาพ และเกิดความภาคภูมิใจในผลงานของตนเอง กิจกรรมการเย็บซองมือถือจากผ้าเหลือใช้ เพื่อส่งเสริมแนวคิดการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยนำของเหลือใช้มาสร้างมูลค่าเพิ่ม เป็นทั้งแนวทางการสร้างรายได้ และจุดเริ่มต้นของความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ กิจกรรมการประดิษฐ์ที่ครอบกุญแจ Craft Your Key เป็นการเปิดพื้นที่สำหรับการฝึกทักษะประณีต เสริมสร้างสมาธิ และเพิ่มรายได้เสริมให้แก่แม่บ้าน ด้วยผลิตภัณฑ์ที่สามารถเป็นของขวัญหรือของฝากที่สื่อถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัว กิจกรรมการผลิตยาดม ยาหม่อง และพัฒนาบรรจุภัณฑ์ โดยผสานภูมิปัญญาไทยเข้ากับแนวคิดธุรกิจสมัยใหม่ ผ่านการอบรมที่ครบวงจรตั้งแต่การผลิตไปจนถึงการออกแบบบรรจุภัณฑ์ เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนคุณภาพ กิจกรรมการแปรรูปเห็ดเพื่อจำหน่าย ซึ่งสนับสนุนตั้งแต่กระบวนการเพาะเห็ด การดูแล และการแปรรูป เป็นการสร้างงานให้กับครัวเรือน พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตผ่านอาชีพที่มั่นคง กิจกรรมการทำสเปรย์สมุนไพรจากกระดูกไก่ดำ โดยสืบสานภูมิปัญญาไทย และต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า สร้างความรู้รอบด้านด้านสุขภาพให้กับแม่บ้านและครอบครัว จากการส่งเสริมอาชีพให้กับครอบครัว ทำให้แม่บ้านมีทักษะติดตัว มีรายได้เสริม มีความภาคภูมิใจในตนเอง ครอบครัวสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคง และเป็นแรงสนับสนุนสำคัญของกำลังพลแนวหน้า เกิดเครือข่ายความร่วมมือของแม่บ้านในแต่ละหน่วย ที่ช่วยส่งเสริมซึ่งกันและกันอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืน ด้านการเสริมสร้างครอบครัวและพัฒนาเยาวชน ชมรมภริยากองเรือยุทธการ เชื่อมั่นว่าครอบครัวที่เข้มแข็งต้องเริ่มต้นจากเด็กและเยาวชนที่มีคุณภาพ โครงการมอบอุปกรณ์ศิลปะให้เด็กขาดทุนทรัพย์ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้แสดงศักยภาพอย่างเท่าเทียมในเวทีการแข่งขัน ส่งเสริมความมั่นใจในตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจในการฝึกฝน จัดกิจกรรมวันเด็ก เติมเต็มความสุขให้กับบุตรหลานของกำลังพล ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ สร้างเสริมพัฒนาการ เสริมสร้างความสุขและความทรงจำดีๆ ให้ครอบครัว กิจกรรมจัดเลี้ยงปีใหม่ ณ ศูนย์รับเลี้ยงเด็กปฐมวัย กองทัพเรือเจ็ด ชมรมภริยากองเรือยุทธการ มอบความอบอุ่นผ่านกิจกรรมเล็กๆ ที่มีความหมาย สื่อถึงความใส่ใจและความห่วงใยเหล่าอนาคตของชาติ โครงการค่ายยุวชนมัคคุเทศก์รุ่นที่ สิบสาม บ่มเพาะผู้นำแห่งอนาคต ผ่านการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและภาคสนาม ส่งเสริมความกล้าแสดงออก ความมีวินัย และจิตสาธารณะ โครงการส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมภาคฤดูร้อน ปลูกฝังคุณค่าแห่งความเป็นไทยในหัวใจเด็กๆ ให้รู้ถึงวัฒนธรรมที่ดี และใช้เวลาช่วงปิดเทอมให้เกิดประโยชน์ โดยโครงการนี้ได้รับเกียรติจากพลเรือตรีหญิง ดอกเตอร์ทันตแพทย์หญิง จีรวัฒน์ กิษณพันธ์ว่องวิทย์ นายกสมาคมภริยาทหารเรือ เป็นประธานในพิธีปิด จากกิจกรรมต่างๆ ช่วยส่งเสริมให้เยาวชนมีความมั่นใจ มีทักษะ มีจริยธรรม และรู้จักคุณค่าของตนเอง รวมทั้งให้ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความหมาย เกิดความผูกพัน และความเข้าใจซึ่งกันและกันยิ่งขึ้น สังคมจึงเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนตั้งแต่ระดับครอบครัวสู่ชุมชน ด้านสวัสดิการและการดูแลครอบครัว ชมรมภริยากองเรือยุทธการให้ความสำคัญกับทุกชีวิตไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหน โครงการเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงและครอบครัวในพื้นที่ห่างไกล ชมรมภริยากองเรือยุทธการร่วมกับโครงการ Better Home Better Health เดินทางพร้อมน้ำใจไปถึงบ้าน เพื่อมอบทั้งสิ่งของและความอบอุ่นทางใจ แก่ผู้ที่ต้องการการดูแลที่สุด บางคนอาจไม่ได้เจอครอบครัวนานนับเดือน บางครั้งการไปเยี่ยมคือของขวัญที่พิเศษแก่พวกเขา กิจกรรมมอบไม้เท้าขาว และจัดพื้นที่ประกอบอาชีพให้ครอบครัวผู้พิการทางสายตา โดยเป็นเจตนารมณ์ของสมาคมภริยาทหารเรือ ทั้งนี้ไม่เพียงแค่ให้สิ่งของ แต่เรามอบเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิตได้ การส่งเสริมให้เขามีอาชีพ คือความภาคภูมิใจของเรา กิจกรรมอบรมผู้ช่วยดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งกิจกรรมนี้เป็นนโยบายของท่านนายกสมาคมภริยาทหารเรือ โดยชมรมภริยากองเรือยุทธการ ร่วมกับโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ได้จัดอบรมหลักสูตร ให้ความรู้และความเข้าใจในการดูแลผู้สูงอายุ เพื่อให้เขาได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง ปลอดภัย และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ซึ่งผู้เข้าอบรมสามารถนำไปต่อยอดประกอบอาชีพได้ในอนาคต กิจกรรมอบรมการกู้ชีพเบื้องต้น เพราะนาทีชีวิตอาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เพื่อสอนให้สมาชิกครอบครัว ดูแลกันเองได้ก่อนความช่วยเหลือจากภายนอก เพราะทุกนาทีมีค่า โครงการมอบอาหารและของจำเป็นให้สัตว์ที่ไม่มีที่พึ่ง บางชีวิตเคยถูกทอดทิ้ง แต่วันนี้พวกเขาได้รับความรัก ได้รับการดูแล และกลับมามีคุณค่าอีกครั้ง ในศูนย์ดูแลสุนัขและแมวจรจัดของกองเรือยุทธการ ร่วมรำลึกเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยครบรอบ สอง ปี แม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่ความกล้าหาญของ ยี่สิบเก้า วีรชนยังคงตราตรึงใจ ชมรมภริยากองเรือยุทธการ ร่วมพิธีรำลึกด้วยความเคารพอย่างสุดหัวใจ เพื่อส่งต่อจิตวิญญาณของผู้กล้าสู่รุ่นถัดไป งานด้านสวัสดิการที่ชมรมได้ดำเนินการ เพื่อที่จะให้ครอบครัวของกำลังพลได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงและจริงใจ เกิดเครือข่ายแห่งความห่วงใยที่ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง ชมรมภริยากองเรือยุทธการได้แสดงให้เห็นถึงพลังที่อ่อนโยนแต่มั่นคง พลังของแนวหลังที่แท้จริง จากกิจกรรมต่างๆที่เราได้ร่วมกันดำเนินการมาทั้งหมด ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจริง รวมทั้งในปีนี้ ชมรมภริยากองเรือยุทธการ ได้เป็นผู้นำในการรวบรวมชมรมภริยาทหารเรือในพื้นที่ภาคตะวันออก มารวมตัวกันในการทำกิจกรรมด้วยความสามัคคี และความร่วมแรงร่วมใจของแนวหลังที่เต็มเปี่ยมด้วยพลัง ทั้งนี้เราไม่ได้ดูแลเพียงผู้คน หากแต่ลงมือสร้างโอกาส พัฒนาอาชีพ เติมเต็มความสุข และจุดประกายคุณค่าในหัวใจของสมาชิกทุกครอบครัวอย่างแท้จริง เราขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรง ร่วมใจ และจะขอเดินหน้าต่อไป เราจะเป็นพลังของแนวหลังที่เข้มแข็ง มั่นคง และเต็มเปี่ยมด้วยหัวใจ ขอบคุณทุกหน่วยงาน ขอบคุณทุกแรงใจ และขอบคุณอย่างจริงใจ จากพวกเราชมรมภริยากองเรือยุทธการ